ปราสาทสัจธรรม สถานที่ท่องเที่ยวเมืองพัทยา เป็นปราสาทที่ทำด้วยไม้ทั้งหลังที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และเป็นปราสาทไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ที่แหลมราชเวศ ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เป็นปราสาทริมทะเลที่สร้างด้วยไม้ทั้งหลัง พื้นที่ตั้งของปราสาทสัจธรรมแห่งนี้ มีถึง แปดสิบ ไร่ เป็นสถาปัตย์ทรงไทย มีความวิจิตรอ่อนช้อย ขอบเขตชิดกับริมทะเลช่วยให้ตัวปราสาทโดดเด่น ดูสูงจรดฟ้า เจ้าของที่นี่เป็นคนเดียวกับเมืองโบราณ มีใจรักในสถาปัตย์ ศิลปะไทย และพระพุทธศาสนา และเผื่อแผ่ให้คนทั่วไปที่นิยมชมชอบแบบเดียวกันได้เห็นและชมความงามที่สามารถช่วยยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นไปพร้อมกันด้วย สถานที่แห่งนี้เริ่มสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และบำรุงรักษาเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน อาคารไม้แกะสลักทรงไทยจัตุรมุข ความสูงถึง หนึ่งร้อยห้า เมตร ความกว้างข้างละ หนึ่งร้อย เมตร พื้นที่ใช้สอยในปราสาทมีถึง สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า ตารางเมตร มีเสาถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต้น ใช้ไม้เนื้อแข็ง ทั้งไม้สัก ไม้ตะเคียนทอง และไม้แดง ประดับด้วยประติมากรรมไม้แกะสลัก ตามคติโบราณจากปราชญ์ในอดีต สวยงาม อลังการสุดๆ เปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต บอกเล่าเรื่องราวของชาวสยาม โดยชาวบ้านแถวนั้นเรียกวังโบราณ หรือปราสาทไม้ ด้านในแฝงไปด้วยเนื้อหาทางปรัชญาและศิลปวัฒนธรรม การก่อสร้างมีความพิเศษอีกอย่างคือ การใช้ศิลปะการก่อสร้างแบบไทยโบราณ เช่น การเข้าเดือย ตอกลิ่มสลัก ไม่ใช้ตะปูในการยึดเกาะเกี่ยว ที่นี่จึงนับเป็น อันซีนไทยแลนด์ แห่งหนึ่งก็ว่าได้ และสถานที่แห่งนี้ได้รับรางวัลแหล่งท่องเที่ยวดีเด่น จากรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยมาแล้ว